สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่องพยอมค่ะ นี่ค่ะ จะพามาดูนะคะ นี่คือฟักทองนะคะ ฟักทองของ ป้าส้มนะคะ บ้านบ้านสวนเราขวัญนนะคะ เราฝันนะคะ เป็นฟักทองที่บ้านไร่องพยอมได้ ใช้เกสรผสมกันนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ แต่ ผสมไว้สามลูกนะคะ ร่วงไปหมดแล้วนะคะ เหลือลูกนี้นะคะที่ยังอยู่นะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะ ว่าจะรอดหรือจะร่วงอีกนะคะ แต่ตอนนี้ดอกน้ำออกเพียบเลยนะคะนี่ค่ะ ออกทีมากเลยนะคะบดได้ออกนะคะนี่ ออกทียิบเพียบเลยนะคะ ตั้งแต่ตัดยอดออกไปแล้วนะคะสำหรับฟักทองนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นมะเดื่ออุทุมพรนะคะ ตอนแรกก็เอามาปลูกไว้ตรงนี้นะคะ ต้นใหญ่มากก็เลยฟันนะคะ นี่เริ่มแตกขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ ก็ว่าจะไม่ ไม่เอาไว้นะคะ ในสวนคุณตา เพราะว่ามีอยู่ในสวนป่าสองต้นแล้วนะคะ ต้นใหญ่มาก เลยอันนี้ก็ว่าจะฟันทิ้งให้ตลอดไปนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าปล่อยเขาไว้ต้นเขาใหญ่มากจะคลุมต้นไม้อื่นหมดนะคะ เพราะว่า แถบทางบ้านไร่องพยอมนี้เขาก็ไม่นิยมกินกันนะคะสำหรับ ลูกมะเดื่ออุทุมพรนะคะ ก็คือปลูกอะไรก็ต้องดูพื้นที่พื้นเพของ แถวแถบทางนั้นด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มรกอีกแล้วนะคะสำหรับตรงนี้ นี่ มีมันห้านาทีห้านาทีธรรมดาอยู่นี่อีกหนึ่งอัน อีกหนึ่งต้นนะคะ ก็ไม่รู้ อ้าว ดินแยะไปหมดแล้ว ก็แสดงว่าเขาคงจะมีรากแล้ว มีหัวแล้ว นี่ เดี๋ยวต้องมาขุด นี่ อันนี้เป็นมันห้านาที ห้านาทีใส่น้ำผึ้งนะคะ ไม่แน่ใจว่าผัดมันห้านาทีใส่น้ำผึ้งนี่ หัวจะเล็กกว่ามันห้านาทีปกติทั่วไปหรือเปล่า ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นละมุดนะคะ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้กินลูก เพราะน้ำตรงนี้ก็มาไม่ถึงนะคะรถมาไม่ถึง วางสายน้ำหยดมาไม่ถึงนะคะ ตรงนี้ก็เป็นพริก พริกจินดานะคะ ก็ไม่รู้ว่า โอ้ยการมะพร้าวมาล่วงอีกแล้ว จะมาถอนหญ้าก่อนดีหรือว่าจะไปต่อน้ำในสวนป่าก่อนดี ตรงนี้ก็เป็นตะไคร้ที่บ้านไร่วังพยอมปลูกไว้ใหม่นะคะ ก็เริ่มแตกกอแล้วนะคะ ส่วนกอเดิมเลยอยู่ในบ้าน ไม่รู้ว่า น้องหมาเข้าไปนอนแล้ว ต้นเขาตายแห้งลงไปหมดเลย เดี๋ยวต้องรื้อกอ ออกมาปลูกใหม่ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวไม่รอดแน่ๆ ส่วนตรงนี้เป็นกวางตุ้งฮ่องเต้ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ หมดเลยนะคะที่เห็นเป็นหลุมดำๆดำๆนั่นก็คือน้องหมาเข้ามาขุดหมดเลยนะคะ ไม่รู้ว่าขุดนอนหรือว่าขุดหาตัวอะไรนะคะ หมดเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมได้เอา เม็ดเขามาหยอดไว้นะคะ หยอดตามสายน้ำหยดที่มีตอนนี้ก็ ขึ้นมาโตแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่ด้วยนะคะ ก็ขึ้นหลายต้น สามารถที่จะถอนเอาไปปลูกที่อื่นได้นะคะ เพราะเรียกว่า เม็ด ต้น เม็ดหนึ่งตัดสองท่อนเอาลงดินเลยนะคะ การปลูกพริกในสวนมะพร้าวนะคะนี่ค่ะ ต้นนี้นิดเดียวแล้วนะคะอยู่โคนต้นมะพร้าวนี่รากมะพร้าวจะกินอาหารหมดเลยนะคะไม่โตนะคะ นี่อันนี้โตนะคะ พริกก็มีปัญหาในตรงที่ว่า ถ้าเรา โอ้ยถอนยากแฮะ ถ้าเรา ปลูกไว้ รก ตัวมอดแมลงก็จะไม่ค่อยรบกวนนะคะ เหมือนอย่างว่าเพลี้ยแมลงนี่จะมัวไปกินต้นหญ้าที่เกาะขึ้นมาตามข้างๆต้นพริกนะคะ แต่ถ้า เดี๋ยวต้องเอา ปุ๋ยคอกมาใส่น้ำหมักลดแล้วก็พรวนดินสักหน่อยนึง ก็โตแล้วนะคะเริ่มติดดอกเริ่มมีเม็ดแล้วนะคะ ต้องมาถอน หญ้าออกให้เตียนก็จะดูสวยงามแต่เพลี้ยแมลง <coughs> ก็จะเข้าทำลายได้ง่ายนะคะ เพราะอันนี้เป็นอยู่ในสวนนะคะคือปลูกพืช หลายๆชนิดในในในสถานที่เดียวกันนะคะนี่ นี่ก็จะมีต้นหญ้า พริกก็เริ่มออกดอก ถ้าเราถอนเตียนก็ทำให้ดูสวยนะคะ สวยงาม แต่แมลงก็จะชอบนะคะ เพราะไม่มีอะไรจะกิน ก็เลยมา กินพริกแทนนะคะนี่ อันนี้ต้นเป็นเม็ดแล้วนะคะ เม็ดติดเต็มเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ติดเต็มเลยนะคะ ต้นก็ยังไม่โตเท่าไหร่ อันนี้ก็คือ เป็นพริกที่บ้านไร่วังพยอมได้ใช้ไม้จิ้มปลูกนะคะ สงสัยจะต้องตอกหลักซะมั้ง ต้นชักเริ่มเอ็นเอ็น คือเราปลูกไม่ได้ลึกนะคะ ถ้าดกดกจัดจัดฝนลมมานี่ล้มหมดนะคะ ต้องตอกราว คือขึงราวนี่ อันนี้คือต้นปอกระเจานะคะนี่ มีบางคนเขาเรียก ต้นอะไรนะเขาบอกว่ากินได้ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ไม่เคยกินนะคะ แต่เคยมีคนงานแถว ที่บ้านมาก่อนนี้นะคะ เนี่ยเขาจะเอาลูกอย่างเงี้ยนะคะ ไปผัด เนี่ย เอาไปผัดได้นะคะ ถ้าเราถอนเตียนแบบนี้นะคะ ก็จะดูสวยนะคะนี่ค่ะ แต่ถ้าเราไม่ได้ถอนนะคะ ก็จะรกๆแบบนี้นะคะ มองไม่ชัดไม่สวยไม่งามนะคะ ตรงนี้เลยฟันกิ่ง ของมันสำปะหลัง มันสายน้ำผึ้งออกนะคะ เพื่อ พ่อเขาคลุมต้นฝรั่งต้นนี้นะคะ เลยฟันออกนะคะ เพราะฝรั่งก็เป็นไม้ ผลที่เราได้กินส่วนมันนี่ก็ปลูกตรงไหนก็ได้นะคะนี่เพราะอันนี้เราปลูกเป็นสวน เดี๋ยวต้อง เอาน้ำหมักมาลดทำไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้เอาออกมา นี่ อันนี้ก็เป็นกิ่ง กิ่งมันห้านาทีสายน้ำผึ้งนะคะ นี่ ถ้าเราอยากได้แล้วก็เอาไปจิ้มปลูกได้อีกนะคะ ทำพันธุ์ได้ต่อ พอดีเดินไปเดินมาหันไปหันมานะคะ ก็ไปเจอสะเดาพอดีนะคะ ปีนี้สะเดา บ้านใครออกดอก ก่อนปีใหม่บ้างคะ ปีนี้ของบาลังพยอม เพิ่งจะออกช่อนะคะ ช่อดอกนะคะ แต่ปีนี้ในท้องตลาดไม่มีขายนะคะ แล้วก็แม่ค้าเห็นปิดร้านไปอีกสองสามร้านแม่ค้าผัก ปัจจุบันนี้ก็เหลืออยู่สองร้านนะคะแม่ค้าผัก นอกจากนั้นก็ไม่มีแล้วนะคะ นี่อย่างนี้นะคะ ยอดอ่อนๆแบบนี้ด้วยโหกินอร่อยมาก กุ้งเผาสะเดาลวก หรือปลาดุก ปลาดุกย่างกับ น้ำปลาหวานนะคะโหสมัยก่อนคุณตาของบาลังพยอมนี่ชอบมาก นี่ เราเก็บมาก็จะได้ช่อสวยๆแบบนี้นะคะ แต่ปีนี้ช่อเล็กหรือว่าบาลังพยอมตัดกิ่งเขาออกก็ไม่รู้นะคะ คือตัดกิ่งให้เขา จะได้ไม่ล่ามละหัวนะคะ อันนี้เป็นสะเดามันนะคะ คือ จะกินดิบๆอย่างนี้ล้างน้ำแล้วกินดิบๆอย่างนี้เลยก็ได้หรือว่าเราจะไปลวกให้สุก ก็คือ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็เทตูมลงไปคนๆสัก ห้านาทีแล้วก็เทน้ำทิ้งเลยนะคะกินได้เลยนะคะจะไม่ค่อยขมแล้วนะคะ ความขมจะหายไป บางคนเขาก็ไม่ชอบแต่บางคนก็ชอบ นี่ค่ะ ยอดสวยๆแบบนี้เลย อันนี้ก็ เดี๋ยวต้องไปทำเมนู น้ำปลาหวานสะเดา น้ำปลาหวานทำน้ำปลาหวานแล้วก็ ใส่ ใส่ปลาป่นนะคะ โขลกปลาป่นใส่ลงไปด้วย ใส่หอม หวานใส่พริกแห้งหั่น หรือจะเป็นพริกแห้งคั่วก่อนก็ได้นะคะ อร่อยเหมือนกัน แล้วก็ปลาย่าง ย่างให้แห้งๆสักนิดนึง จะเป็นปลาดุกเป็นปลาช่อนแต่ว่าลายพยอมก็ จะกินปลาที่เนื้อเยอะๆนะคะไม่ชอบกินปลาที่มีก้าง แต่ของบ้านวังพยอมนี้ กินไม่ค่อยเหมือนคนอื่นแต่คุณตานี่จะชอบกินกับปลาหมอ แม่ของบ้านวังพยอมนี่ก็ชอบกินกับปลาหมอ ปลาหมอย่าง ปลาหมอปิ้งนะคะนี่ก็ได้ อาหารอีกหนึ่งมื้อแล้วนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ